อืม ตำบักแตงมันต้องสดน้ำสิจ้ะมันต้องแซ่บ แบบ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับครัวกาฬสินธุ์ส่วนแซ่บพี่น้องจ้า มื้อนี้ข้อยตำซั่วแตงค่ะ ตำซั่วแตงไข่เค็มค่ะพี่น้องจ้า มีอัน หยังล่ะพี่น้องแคบหมูเนาะ แก้เผ็ดค่ะ ผักเขาก็มีผักสลัดค่ะพี่น้องจ้า มีแครอท แครอทน้อย ผักแป้น มื้อนี้ตำใส่ไข่เค็ม ตำซั่วค่ะเนาะ ก่อนอื่นพี่น้องจ๋า ก่อนสิลงมือกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์เด้อจ้าเด้อ อัน อ่า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามาติดตามเขามารับชมเขามาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะข้อยสิกลับไปเยี่ยมทุกบ้านเลยจ้ะ แล้วก็ไปเติมกำลังใจให้ยาวๆเลยพี่น้องจ้า อย่าเพิ่ง อ่า ทิ่มปากันเด้อจ้าเด้อ รอกันเด้อจ้าเด้อ มาค่ะเว้าหลาย หลายแตกคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า สวดสวด มาแซ่บมานัวครัวกาฬสินธุ์ มื้อนี้ตำบ่เผ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิบหน่วยบักพริกพอแล้วพี่น้อง เจ็บปากค่ะพี่น้องกินเผ็ดเลย อืม แบบ ซดน้ำแตงค่ะ อืม แบบพี่น้อง ไปกินโดนนะคะ อืม รสจืด ผักสลัดมาใหม่ๆพี่น้อง ว่าจะหอมเมียงนะพี่น้องเนาะ ไข่เค็มของหน่วยค่ะมือ อืม เค็มแต่แซ่บนะ มันมัน เข้ากันกับตรง อืมจับจูเลยพี่น้อง แค่รับ หน่อย กรอบ มันเมืองนอกพี่น้องจ๋า วิตามินพอผิว ผิวแห้ง เป็ด ปลาก็เจ็บบ่เศร้า กินไปแหลกหลายพี่น้อง น่ามัก <laughs> สดน้ำตำหมักแตงไหมพี่น้องแซ่บ มาจ้ะ อืม น้ำนัวๆ อืม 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 หน่อยก็พอ ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดแสบปากอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อืม จักเห็นบ่เห็นเนาะตำบักแตงก่อน ตำบักแตงมันต้องสดน้ำสิจ้ะมันต้องแซ่บ มันนี่จับจูดแล้วเลยพี่น้อง ของเขา เปิดประตูหน้าต่างแล้วพี่น้อง เสียงรถหลัง ขอตัวขออภัยเลยพี่น้อง เสียงรถ อืม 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 ไข่เค็ม ซื้อมาจากร้านไทยค่ะ ร้านเอเชีย มันนี่บ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ปากบ่เศร้าค่ะ โอ้ยแห้ง อืม อืม แต่ปาก เป็นกระยากเนาะ เนื้อมักแบบ หิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ย ไปซื้อของมาไปร้านฝรั่ง บ่ได้ไปไทย ผัวว่าไปดูอะไร ไปก็หอบแต่ผัก อืมก็ เป็นน้ำมันแซ่บค่ะตำบักแตง กรอบ แซ่บแบบน้อง แคบหมูกรอบ เขาปากบรมพี่น้องมันเจ็บ <laughs> ถ้าไม่หน่อยแล้วค่ะเด้อ ปากปะเศร้า ปากสิเน่าเนาะพี่น้องเนาะ ขย้ำหน่อยจังน้อยพี่น้อง แทบพวกเราค่ะพี่น้อง ว่าสิบ่เฮ็ดวิดีโอเลยค่ะ คือนอดเนาะพี่น้อง อืม ครับ มันเข้ม เข้ากันค่ะ อืม แบบ เราจะผัดไทยอยู่เนาะ เราผัดยักษ์ตัว ไม่ใช่ปากบาด อ๋อไปสะ อืม ปลาแบบเผ็ด แต่ปากนี่มันไม่เป็นไร อืม เลือด อืม ดูปาก ปากเจ็บค่ะ บะเซ้าหย่อนนะพี่น้อง แดกถือ ทั้งตอนทั้งมือ แต่ใส่มือแสบกว่าพี่น้อง มือน อืม อืม คนหลายหลายพี่น้อง วันหยุด หิมะเริ่มละลายค่ะ แต่ว่าสิตกอีกสิตกอีกอยู่ว่าซั่นอาทิตย์หน้า <laughs> ตกบ่แห้งดอกพี่น้องเอ้ยมันจางแล้ว ดอกไม้ดอกอะไรเริ่มป่งแล้วเนาะ เริ่มจนเบิดแล้วว่ะแซ่บหลายพี่น้อง เอาละพี่น้องจ้า <laughs> แซ่บคักเลยจ้าบ่ได้กินโดนแล้วจ้าตำบักแตง <laughs> เกลี้ยงเลยพี่น้องจ้าเลยแต่บักนาวโคโล <laughs> เอาจ้ามาคลิปนี้นะจ้าก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe ใน YouTube พี่น้องจ้าฝากแฟนเพจครัวกาฬสินธุ์ส่วนแซ่บน้ำจ้าชื่อเดียวกันกับ YouTube จ้า อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้าเด้อที่เข้ามารับชมนะคะเนาะเข้ามากดติดตามให้จ้าเดี๋ยวข่อยกลับไปเยี่ยมทุกบ้านเลยจ้าทากันเด้อจ้ารอนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า